จนตอนหลังๆมาค่ะหนูก็คือหนูไม่อยากทำละเพราะว่าคนที่เขารับไปแล้วเขาไม่ส่งหนูเลยการว่าหนูอะชดคนเดียวเหมือนแบบว่าสำรองสำรองสำรอง
นะครับ ตอนที่ดูเมื่อสองปีที่แล้ว
บอกว่าตอนนั้นนะคือแบบปล่อยเงินกู้ทำธุรกิจสีเทาอ่ะก็คือก็คือดีแต่ว่าไม่อยากให้ทำแชร์ถ้าเกิดทำแชร์วันหนึ่งอ่ะจะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็แต่ตอนนั้นนะคือแบบทำแล้วมันมันดีมากมันรุ่งมากหนูก็ก็ก็ทำต่อมาเรื่อยๆแต่ว่าทำแบบว่าน้อยลงน้อยลงจนตอนหลังๆมาค่ะหนูก็คือหนูไม่อยากทำละเพราะว่าคนที่เขารับไปแล้วเขาไม่ส่งหนูเลยการว่าหนูอะชดคนเดียวเหมือนแบบว่าสำรองสำรองสำรองจนแบบดึงเงินกู้มาสำรองแชร์
อืม อืม ก็คือพี่โจเคยบอกไว้ว่าถ้าทำวันหนึ่งมันจะเจ็บจะเจ็บหนักใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วทีเนี้ยพอวันที่หนูประกาศปิดบ้านอะแล้วก็หนูก็เข้าไปในเฟซคือแบบตอนนั้นหนูเครียดหนูแย่มากแล้วก็เพจอาจารย์โจเด้งขึ้นมาเลยหนูก็เลยบอกแฟนบอกว่าเนี่ยอาจารย์เขาเคยทักไว้เมื่อสองปีก่อนนะอะไรเงี้ย
อืม
แล้วหนูก็เลยบอกแฟนว่าหนูอยากอยากให้อยากคุยกับอาจารย์โจอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยเปลี่ยนหนูเปลี่ยนไลน์ใหม่หมดเลยหนูก็เลยเป็นหน้าไปค้นเฟซไปอะไรก็คือเข้าไปติดตามในเพจแล้วก็บอกว่าเอ้ยราศีเมษเขาบอกว่าเราจะดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่ก็คืออยากรู้ละเอียดกว่านั้นนะคะก็เลยทักมา